เกินกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ
เกินกว่าที่ขออนุญาตนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณ
วันนี้นะคะดิฉันนางสาวอธิวิทย์พรจีรพักษ์นายกสมาคมค่ะได้มีโอกาสนะคะเข้ามา โรงเรียนอินเตอร์บริรักษ์นะคะพบท่านผู้อำนวยการนะคะท่านดรชยาดาคล่องสั่งสอนนะคะท่านคะกราบสวัสดีค่ะเนื่องจากว่าวันนี้ทางสมาคมโลกของเรานะคะในนามสมาคม
สวัสดีค่ะ
APLITA ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนเพื่อให้นายกสมาคมได้เข้าเยี่ยมนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะของทางโรงเรียนอินเตอร์
อินเตอร์แคร์วริลักษ์ค่ะ
บริรักษ์นะ อินเตอร์แคร์บริรักษ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะ
อินเตอร์แคร์วริลักษ์ค่ะ
ภาพนี้นะคะการถ่ายทอดสดในวันนี้นายกจะยิงสัญญาณออกสู่ตลาดโลกนะคะซึ่งทุกๆประเทศจะเห็นเราหมด โดยเฉพาะตะวันออกกลางท่านผู้อำนวยการของสมาคม APLITA ประจำประเทศซาอุดิอาระเบียที่เรามีแผนที่จะขับเคลื่อนนะคะ ด้านของดูแลลูกๆในด้านของบริบาลนะคะเพื่อที่จะออกสู่ตลาดโลกนะคะนายกเองก็ไม่ว่าจะเป็นตลาดญี่ปุ่น ตลาดเกาหลี ตลาดของตะวันออกกลาง เรารอต้อนรับนะคะว่าโรงเรียนสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะคะที่นะคะได้รับใบอนุญาตจากทางกระทรวงต่างๆที่ตรงถูกต้องชัดเจนและมั่นคงและนี่คือผู้บริหารตัวจริงสวยรวยและเก่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศให้รู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะเชิญค่ะ
ก็ยินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่เราได้รับเกียรติจากท่านนายกนะคะที่จะมานำพาให้ลูกศิษย์ของเรานะคะที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ในระยะหนึ่งแล้วนะคะและก็อยากจะเติบโตนะคะอยากจะไปต่างประเทศเพื่อจะนำเงินนำรายได้กลับมาช่วยพัฒนาตัวเองพัฒนาสังคมและพัฒนาประเทศไทยค่ะ
เยี่ยมมาก
ต้องขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะและนี่คือเป็นสคริปต์สั้นๆนะคะที่จะส่งถึงนะคะโรงพยาบาลทั่วโลกนะคะที่มีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการที่อยู่ นิวยอร์กนะคะรวมถึงชิคาโกด้วยของอเมริกานะคะท่านเองท่านก็มีเป้าหมายนะคะอยากได้ลูกๆของเราไปประจำอยู่ที่โน่นซึ่งนายกเองก็ยังไม่สามารถจะเดินทางไปถึงทางที่ USA ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าการทำงานคณะผู้บริหารต้องการปักธงที่ตะวันออกกลางก่อนสำหรับปีนี้กับปีหน้าและปีถัดไปนะคะถัดไปนี่ญี่ปุ่นจองนะคะ
ค่ะ
ก็เลยจะต้องตามคิวนิดนึงต้องกราบขออภัยผู้อำนวยการแต่ละประเทศที่จองตัวนะคะจองตัวสมาคม APLITA ล่วงหน้าและอีกไม่นานเราจะเจอกับนะคะโรงเรียนอินเตอร์แคร์บริยักษ์นะคะออกไปทั่วโลกค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสกู๊ปพิเศษของทางสมาคม APLITA นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ